ได้ว่ามีเนื้องอกกับถุงน้ําที่มดลูกค่ะใช่ค่ะเล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตรวจพบจากสาเหตุอะไรเมื่อไหรอ๋อคือเกิดจากสาเหตุที่ว่าประจําเดือนมามากกว่าปกติอะค่ะครับเป็นมาประมาณสี่ห้าเดือนค่ะอืมอันนั้นเมื่อปีครับอ๋อเมื่อปีต้นประมาณต้นปีห้าสี่ต้นปีห้าสี่นะฮะอ่าฮะก็แล้วก็ มีอะไรนะแล้วก็มีปัสสาวะตอนนึ er ่งคืนนะคะตกคืนจะปัสสาวะทุกคืนเลยคืนหนึ่งก็ตกประมาณสามถึงห้าครั้งนะคะจะต้องลุกขึ้นมาฉี่ก็ทรมานนะนอนไม่นอนนอนไม่ไม่เต็มนอนไม่พอไม่เต็มที่ค่ะเป็นอยู่นานไหมฮรก็เป็นมาประมาณร่วมปีหนึ่งค่ะอืมค่ะก็ทรมานคุณภาพชีวิตแย่เลยนะฮะหนึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอ สองก็คือมีอาการหลับหลับตื่นตื่นอย่างเงี้ยค่ะทั้งคืนอืเป็นทุกคืนเลยประจําเดือนมามากกว่าปกติอีกก็เวลามาทีเป็นประจําเดือนทีก็เรียกว่าหมดเรียวหมดแรงอ๋อก็มยังยังไม่ถึงขนาดเดินนะคะแต่ว่าประจําเดือนมาเนี่ยช่วงหลังๆประมาณสี่ห้าเดือนนะคะก่อนก่อนที่ว่าจะไปตรวจพบว่าเป็นเนื้องอกอะไรเงี้ยค่ะจะเป็นเราก็ สงสัยว่าแล้วก็จะมีอาการปวดท้องด้วยค่ะร่วมมร่มรวมด้วยคือจะปวดมากกว่าปกติอแล้วก็แล้วอาการที่เริ่มมาภายหลังเนี่ยจะมีที่ว่าเหมือนกับว่าท่อปัสสาวะเสบอะค่ะทั้งที่เราไม่เคยเป็นเลยเคยมีอยู่ค่ะค่ะอ,าาอ,ยอยู่ก็จะมีอาการอันนี้ร่วมด้วยครับคุณหมอบอกว่ายังไงบ้างครับตอนนั้นคุณหมอบอกว่าอาการที่ว่าเราฉี่เยอะเนี่ย เกิดจากว่าเรามีเนื้องอกอทีดีเนื้องอกเนี่ยไปกดทับท่อปัสสาวะก็เลยทําให้เรากลางคืนเนี่ยจะฉี่บ่อยเนื้องอ,อกขนาดไหนฮะเนื้องอ,อกขนาดสามเซนค่ะสามเซนก็ลูกปิงปองอ๋อค่ะได้ประมาณลูกปิงปองได้นะฮะคุณหมอวินิจฉัยแล้วสรุปค,ความเห็นว่าจะต้องทํำยังไงฮะคุณหมอสรุปค,ความเห็นว่าต้องผ่าตัดผ่าเอาเนื้องอกนั้นออกผ่าผ่ามดลูกผ่าผ่าออกมดลูกออกทั้งทั้งหมด ผ่าทั้งหมดมดลูกออกไปเลยทั้งทั้งหมดค่ะไม่ว่าเราจะเป็นก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่คุณหมอบอกว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะอันตรายเป็นเนื้องอกในมดลูกเหรอคะใช่ค่ะอ๋อเป็นเนื้องอกในมดลูกลูกตรงโพมดลูกเลยค่ะก็ต้องเอามดลูกทั้งอันออกไปเลยเหรอคะใช่ค่ะผมไม่มีความรู้อหมอเขาจะต้องตรวจดูก่อนว่าเนื้อเยื่อนั้นมันอันตรายไหมถ้าสมมติไม่ใช่เนื้อร้ายอะไรอย่างเนี้ย เขาก็อาจจะเอาเฉพาะเนื้อนั้นออกถ้ายังไม่มีลูกหรือว่ายังอยากจะมีลูกอยู่แต่ถ้าเคยมีลูกแล้วอะไรเงี้ยต้องการลูกไหมไม่ต้องการลูกแล้วใช่ไหมตัดออกทั้งดุ้นเนี่ยมันปลอดภัยค,คือตัดไดค้คุณหมอก็เสนออย่างเงี้ยค่ะว่า<อ>ควรจะผ่าออกเขาบอกว่าถ้าปล่อยไว้นานๆทีหลังจะเป็นเนื้อร้ายอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วพอเวลาตัดมดลูกออกไปแล้วในกรณีที่ไม่เกี่ยวกับการมีบุตรจะมีพฤติกรรม ผิดเพี้ยนอะไรไม่เหมือนแบบคือจริงๆแล้วแหล่งที่สร้างฮอร์โมนมันจะอยู่ที่รังไข่ครับ,รบเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ต้องทานอะไรเลยแต่บางรายเนี่ยหมออาจจะให้ฮอร์โมนทดแทนนิดหน่อยนะคะเพราะบางคนนี่ตัดแล้วก็ไม่ต้องใช้ฮอร์โมนทดแทนก็มีแต่บางรายเนี่ยถ้ามีอาการอะไรที่เหมือนกับว่าขาดเอสโตรเจนอะไรเนี้ยนะคะหมอก็จะให้ฮอร์โมนทดแทน สุดท้ายแล้วตัดสินใจยังไงครับอ๋อสุดท้ายก็ตัดสินใจว่าทานทานบิมดีกว่าค่ะไม่ผ่าไม่ผ่าค่ะเพราะทำไมล่ะฮะก็คุณหมออาจารย์ก็ยังบอกเลยว่าไม่เป็นอะไรผ่าเป็นเรื่องใหญ่สําหรับหนูมีความรู้สึกโอ้โ,อโหผ่าผ่านี่เรื่องใหญ่และอันตรายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็สูงมากค่ะเพราะว่าไปปรึกษาแล้วถ้าอย่างโรงพยาบาลของเอกชนเนี่ยก็แสนหนึ่ง หนึ่งแสนบาทค่ะแล้วไหนจะต้องพักฟื้นอีกใช่ค่ะแล้วพักฟื้นแล้วเราเจ็บตัวอีกเราก็ครับุณหออกไห่างที่ว่าเราเราปลอดภัยที่สุดแล้วก็สบายที่นั่นสบายที่สุดอะไรนะก็เลยตัดสินใจว่าอ๋อคุณหมอคุณหมอเขาไม่ได้พูดถึงว่าเสี่ยงไม่เสี่ยงอะค่ะแต่คุณหมอเขาบอกว่าควรจะผ่าตัดออกเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้นานๆเนี่ยทีหลังมันเป็นเนื้อายแล้วมันจะยิ่งลําบากสำหรับตัวเราถามไหมครับว่าถ้าไม่ผ่าจะเป็นยังไง ุณหมอก็บอกมันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่ะเนื<โ>อ้อเนื้องอกก็จะโตข,ะขึ้นเรื่อยๆเนื้องอกก็จะโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไปกดทับไอ้ท่อปัสสาวะใช่ค่ะหนึ่งก็ค,คือความลาคาญในการที่จะต้องปัสสาวะบ่อยๆก็จะเกิดขึ้นใช่ค่ะแล้วก็จะไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่าค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องกังวลใจไปตลอดอะไรเงี้ยอืมอ่ะตัดสินใจไม่ผ่าค่ะแต่มาทานบิมค่ะเพราะอะไรฮะ ก็มาทานบิมพอดีคุณหมอพัชรา,าค่ะมีคุณหมอพัชรา,าที่มีเป็นอะไรเป็นท่านเป็นสมาชิกของบิมมาค่ะคอยู่ศูนย์เวียนใหญ่ท่านก็บอกเออเอาวีซีดีมาให้เราดูว่าเนี่ยมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะเขาป Ł ่วยเหมือนเหมือนเหมือนกับเราเลยครับแล้วก็ทานทานบิมเนี่ยกับน้ามังคุดก็สามารถที่จะแบบเนื้องอกเนี่ยสามารถที่จะยุบหายไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ,ะ,คะก็เลยลองเสียงดูค่ะแล้วก็ ก็ก็เลยลองตัดสินใจว่าเออเราลองทานบิมดูก่อนว่าจะเป็นยังไงแล้วก็พอดีประกอบกับว่าตอนช่วงนั้นเกิดวิกฤตน้ําท่วมอะค่ะแล้วก็โรงพยาบาลสีโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ปิดใช่ไหมคะอืก็จะไปปรึกษาคุณหมออะไรก็กลำบากแต่ก็คิดว่าถ้าปรึกษาก็คงได้คําตอบเดิมก็คือว่าต้องพาออกอก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราทานบีไปเรื่อยๆแล้วกันลองดูใช่ค่ะลองดูสูตรสีอะไรฮะสูตรสีเขียวค่ะสีเขียวนะฮะทาน ทานอยู่ประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนนะคะสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นไหมครับก็ตอนหลังก็ไปอุลตราซาวด์ค่ะที่โรงพยาบาลก็ปรากฏว่าไม่พบอะไรเลยไม่ไม่พบก้อนเนื้องอกซีดอะไรที่เราที่เรามีอยู่ค่ะเนื้องอกถุงน้ำาั้งที่แล้วที่มาคุณผู้บรหาเาบอย่างเงี้ยว่าไปอัลตราซาวก็ไม่พบนั่นคือนั่นคือเมื่อ มกราใช่ค่ะอืใช่มกราใช่ค่ะมกราประมาณมกราที่เคยมาเล่าให้เราฟังไปครั้งหนึ่งแล้วนั่นคือพอทานบินไปได้สักประมาณสองเดือนที่บอกค่ะแล้วก็ไปอัตสาวไม่พบว่าเป็นเนื้องอกค่ะไม่พบ ซีส์ค่ะไม่พบอะไรเลยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยที่ปกที่ผิดปกติไม่พบเลยค่ะครั้งแล้วที่มาผมก็สงสัยแล้วว่าโอ้มันหายไปได้อย่างมหัศจรรย์เลยค่ะตัวเองก็แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าโชคดีมากที่ว่ามาเจอบิมแต่ก็ได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะได้ไปตรวจซ้ําแล้วค่ะก็ไม่มีอีกค่ะบิมเข้าไปทําอะไรบ้างครับอาจารย์ครับของพวกนั้นมันเป็นของแปลกปลอมทั้งนั้นนะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ทีเอสหนึ่งทีเอสิบเจ็ดจากการเกลี้ยงครับ เพราะนั้นเนื้องอกก็ดีปุ่มแพ้ปุ่มแพ้ปุ่มแพ้นี่แง่ๆอยู่แล้วแน่น์อยู่แล้วก็คือมันเรื่องเด็กๆเลยเมื่อเทียบกับไอซิสนะนะทีนี้ผมผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ว่าเมื่อกี้คุณต้นถามว่าทําไมคนอะไรเกิดขึ้นตอนนี้ทําไมคนเจอเนื้องอกกันเยอะจังเยอะมากจริงๆก็ผมว่า เป็นอย่างนี้มาตลอดแหละอเนื่องจากว่าเราไม่มีการไปหาหมอไม่มีการไม่มีเทคโนโลยีเรื่องของทางการแพทย์มันไม่เคยชัดเจนเพราะเราไม่มีการตรวจภายในบ่อยเหมือนปัจจุบันเพราะนันต่อปัจจุบันนี้หนึ่งในสามของผู้หญิงเนี่ยจะมีปัญหาพวกนี้นะครับแล้วจริงๆครั้งแรกที่ผมได้ยินว่าไอ้เนื้อง,งอกมันหายไปแล้วซิสก็หายไปผมก็ยังไม่เคยเชื่อนะอบอกตรงว,ว่าผมไม่เคยเชื่อ แต่มีคนยืนยันแล้วยืนยันอีกแล้วคนยืนยันนี่ก็ไม่ใช่ใครเป็นคนที่เขาใกล้ชิดกับเราอะ่ะแล้วก็คงไม่ได้เอาใจเราละมัง้งตอนหลังนี่พากฏว,ว่ามันมีบ่อยมากจนกระทั่งตอนหลังเราต้องฟันธงว่ามันจริง <ๆ S 1> แล้วก็ช่อธิบายด้วยเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาแต่ก่อนนั้นเราไม่กล้าพูดหรอกว่าแคปซูลงเรามันจะช่วยซิสหายทาให้เนื้องอกมันมันหายไปพังผืดเนี่ยหายไปแต่จากประสบการณ์ที่ผู้บริโภคของเราใช้แล้ว แล้วก็หายก็ม <ข Mechan ics> ายืนยันกันเยอะมากครับปัจจุบันนี่มีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่ออายุ4ี่สิบห้าห้าสิบห้าห้าสิบห้ากว่าเนี่ยเยอะมากเลยจะมีก้อนเนื้อมีอะไรตามตําเนื้อตามตัวนี่เยอะมากหน้าอกนี่เยอะสุดก็สองสามเดือนสี่ห้าเดือนก็หายไปหมดนะฮะหายนี่หมายถึงก้อนเนื้อนะคนไม่ได้หายนะครับก็ก็ชัดเจนก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมก็ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องผ่าตัดแล้วครับ อ่าแวแหละครับขอแสดงความดีดีด้วยนะครับ<า>ขอบคุณค่ะขอบคุณมากครับ,บคุณนัทเรลาครับ